มาวิเคราะห์ทองวันพุธสำหรับพุธที่ 9 นะครับ เมื่อวานก็มีการลงมาแรงเลยนะฮะ ทีนี้ตอนนี้ก็มีการตัดสินแล้วว่าเป็นเทรนลงใน 4 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือเล่นเด้ง sell เน้นเด้ง sell นะครับ ตอนนี้แนวรับถัดไปก็คือโซนนี้นะครับ โซนนี้มันจะมี demand ตรงนี้ก่อน แล้วโซน demand ตรงนี้เป็น demand ของ day เลยนะครับ วันนี้ก็อิงตามหน้างานก็มีโอกาสลงต่อนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ 2592 แล้วก็เป็นโซนนี้เลยทั้งโซนเลย ไปจนถึง 2547 เลยนะครับ ถ้ายังคงขาลงอยู่นะครับ ก็ลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ให้มาดูที่ผมตี trend line ใหญ่ไว้ ตอนนี้กรอบมันจะเป็นแบบนี้แล้วสำหรับการมองของผมนะครับ ก็คือ low แบบนี้ high แบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงแบบนี้ เพราะว่าการตีกรอบแบบนี้ตีกรอบแบบนี้ก็ได้นี่ตอนนี้มี2แนวนะครับ มี2แนวคือแนวใหญ่ตรงนี้กับแนวย่อยตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะลงมาชนแนว trend line ตรงนี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลามันลงต้องหาแนวรับแนวย่อนะครับ เพื่อขึ้นต่อตาม time frame ใหญ่ day ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นขาลง เพราะฉะนั้นก็เล่นตาม 4 ชั่วโมง หรือ H1 ก็เป็นเทรนขาลงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ วันนี้ตอนนี้มีการเด้งแล้วนะครับ ก็แนวต้านมีแนวต้านข้างบนตอนนี้ก็คือ high ตรงนี้แหละ ที่จะต้องทะลุขึ้นไปนะครับ มันอาจจะมีการย่อมาแล้วทำ high ใหม่ก็ได้นะครับ เราก็ใช้ high นั้นๆนะครับ ในการทำ high ใหม่เนาะ ส่วนวันนี้มีโอกาสที่จะ